แค่ความริษยาเพียงครั้งเดียวต้องชดใช้ถึงพันชาติ เกิดกี่ครั้งก็ไม่มีวันได้กินอิ่ม นี่คือเรื่องราวของพระโลสกติสะ พระที่แม้เป็นอรหันต์กรรมยังตามทวงคืน นานมาแล้วในยุคพระกัสสปะพุทธเจ้า มีพระภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ในวัดชนบท วันหนึ่ง พระอาคันตุกะผู้เป็นพระอรหันต์เดินทางมาพักที่วัด เมื่อญาติโยมเห็นต่างปิติยินดี พากันนำอาหารมาถวาย ขนาดเวลาบิณฑบาต พวกเขายังฝากข้าวปายาสให้ภิกษุเจ้าถิ่นนำไปถวายพระอาคันตุกะด้วย แต่ระหว่างทางจิตใจของภิกษุเจ้าถิ่นเต็มไปด้วยความริษยา เขากลัวว่าผู้คนจะศรัทธาพระอาคันตุกะมากกว่าตนเอง ด้วยใจที่มืดบอด เขาตัดสินใจเทข้าวปายาสลงข้างกองนา หารู้ไม่ว่าพระอาคันตุกะรูปนั้นคือพระอรหันต์ และบาปครั้งนี้หนักหนาสาหัสเกินกว่าจะหลีกเลี่ยง หลังจากสิ้นชีวิต กรรมติดตามเขาทุกภพทุกชาติ หลังพ้นขุมนรก ห้าร้อยชาติเป็นยักษ์ ห้าร้อยชาติเป็นสุนัข และแม้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ชาตินี้เขาเกิดเป็นบุตรของชาวประมง แต่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ความเสื่อมก็มาเยือนหมู่บ้าน ไฟไหม้ถึงเจ็ดครั้ง เกิดความโกลาหลครั้งยิ่งใหญ่ สุดท้ายถูกตราหน้าว่าเป็นตัวกาลกินี และถูกขับไล่ออกจากบ้านตั้งแต่ยังเด็ก ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน ต้องเก็บเศษเมล็ดข้าวที่ชาวบ้านทิ้งไว้ เพื่อประทังชีวิต วันหนึ่ง พระสารีบุตรพบเด็กน้อยผู้หิวโหยน่าสงสาร ท่านมีเมตตาพาเด็กไปบวชเป็นสามเณร ให้ชีวิตใหม่ ให้โอกาสใหม่ แต่วิบากกรรมยังไม่หมด แม้ได้บวชเป็นพระแล้ว ทุกครั้งที่ออกบิณฑบาต เขาได้รับข้าวเพียงทัพพีเดียวเสมอ คืนก่อนพระสารีบุตรล่วงรู้ว่าศิษย์ของท่านจะต้องปรินิพพานในวันรุ่งขึ้น ท่านจึงตัดสินใจ อย่างน้อยวันนี้ต้องให้เขาได้ฉันอิ่มให้ได้ พระสารีบุตรออกบิณฑบาตได้อาหารมาเต็มบาตร ท่านจึงฝากชายคนหนึ่งนำไปถวายพระโลสกติสะ แต่ระหว่างทางชายคนนั้นกลับลืมไปว่าต้องนำไปให้ใคร สุดท้ายเขากลับกินอาหารนั้นเสียเอง เมื่อพระสารีบุตรกลับมาถึงโรงฉัน เห็นพระโลสกติสะยังคงนั่งรอด้วยความหิวโหย ท่านรู้สึกสะเทือนใจ พระสารีบุตรไม่ยอมให้กรรมพรากโอกาสนี้อีก ท่านใส่อาหารลงไปในบาตรใหม่ แต่ทุกครั้งที่เติมข้าว ข้าวกลับลดลงเองอย่างน่าประหลาดใจ แม้จะได้อาหารเต็มบาตร เพียงพริบตาเดียว ข้าวก็หายไปเหลือเพียงก้นบาตร หรือนี่จะคือผลของกรรม แม้จะได้แต่ก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ ครั้งสุดท้ายพระสารีบุตรต้องจับบาตรไว้แน่น เพราะถ้าหากปล่อยมือข้าวทั้งหมดจะอันตรธานหายไปอีก ท่านจึงต้องป้อนข้าวให้ศิษย์ของตน คำแล้วคำเล่า และในที่สุดพระโลสกติสะได้ฉันอิ่มเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต หลังจากฉันอิ่มพระโลสกติสานั่งนิ่ง หลับตาลงช้าๆ ดวงหน้าเปี่ยมด้วยความสงบ ไม่นานนัก ลมหายใจเฮือกสุดท้ายหมดลง ท่านปรินิพพาน อย่าขวางทางบุญของใคร อย่าประมาทในบาป เพราะกรรมไม่มีวันลืม สิ่งที่ทำลงไปอาจตามทวงคืน แม้ในวันที่คุณคิดว่าพ้นแล้ว แล้วคุณล่ะคะ เคยเห็นใครที่ดูเหมือนโชคร้ายตลอดชีวิตไหม หรือเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนทำดีแต่กลับไม่เจอสิ่งดี หรือบางทีกรรมอาจกำลังทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัว